สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC นะครับทางบ้าน นะครับทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ จับคู่มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านท่านนี้นะครับ เป็นฝ่ายสีดำนะครับไก่เก้าฟ้าเปิดม้าซ้ายนะครับ คู่ต่อสู้เป็นม้าเทียมนะครับตำแหน่งนี้ก็เป็นการ เอาเปรียบเชิงเบี้ยกันนะครับเป็นม้าเทียมโคนนอกแบบของสีดำนะครับ จังหวะนี้ก็โยกม้านะครับออกไปทางด้านปีกขวานะครับสีดำขึ้นโคนขึ้นมานะครับจังหวะนี้กินตัดเข้าไปเลยครับ นะครับเราชิงคลองเรือนะครับ ได้คลองเรือสีดำก็คงต้องใช้เบี้ยกินครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ครับก็ เล่นเชิงเบี้ยนะครับเล่นเชิงเบี้ย เป็นนักหมากรุก ฝีมือดีคนหนึ่งครับจังหวะนี้เราขึ้นขุนไปตรงๆนะครับ ครับ เพื่อให้เรือนะครับ ให้เรือได้เชื่อมถึงกันสีดำขึ้นขุนนะครับ ขึ้นขุนมา เรือจับโคนตีเบี้ยคู่ริมนะครับ ตีเบี้ยคู่ริม ตีเบี้ยคู่ขึ้นไปครับ สีดำก็คงทิ่มริมนะจะทิ่มริมไม่ทิ่มริมก็ทิ่มม้านะครับ จังหวะนี้ทิ่มริมนะครับไก่เก้าฟ้าก็เอาเบี้ยกินฉีกออกนอกเลยนะครับเอาเบี้ยในกินออกนอก สีดำจะเอายังไงจะกินสวนเข้ามาหาโคนหรือเปล่า นะครับ ถ้าหาโคนเรากินเข้าหาม้าเขากินโคนเรากินม้า จังหวะนี้เอาโคนกินครับเอาโคนกินมาก็เอาม้าสับเลยนะครับดันเบี้ยไว้ก่อนนะครับ จังหวะต่อไปเราดันโคนขึ้นไปยืนใต้เบี้ยแล้วก็ตีเบี้ยคู่นะครับตีเบี้ยคู่ขึ้นไปนะครับ ก็เดินกันค่อนข้างจะไวนะครับ จังหวะต่อไปนะครับสีดำจะทำยังไงครับ จากการประเมินแล้วก็น่าจะโยกม้านะครับโยกม้าออกไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ ของสีขาวนะครับของไก่เก้าฟ้านะครับ ไม่ใช่ครับโอ้โหโยนเม็ดขึ้นมา กินเลยครับนะครับ กินขึ้นไปเขาเบี้ยกินขึ้นมานะครับเราก็เสริมเม็ดขึ้นไปกินไปครับ นะครับ เราก็เสริมเม็ดขึ้นไปนะครับ สีดำต้องการเบี้ยคู่นะครับเบี้ยคู่ที่สวยงามกลางกระดานครับจังหวะนี้เดินเรือมานะครับจะเอาเรือลงมาหรือเปล่านะครับ ถอยเรือลงมาก่อนครับเพราะว่าจับโคนก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ถอยเรือลงมาดีกว่าครับเรือทางด้านปีกขวาถอยมาตั้งรับนะครับ ตั้งรับการโจมตีของสีดำนะครับของคู่ต่อสู้นะครับ สีดำ น่าจะซ้อนเรือหรือเปล่านะครับ ย่อเรือขึ้นมาจะซ้อนเรือนะครับเราก็ถอยโคนครับถอยโคนโคนตัวด้านขวาเนี่ยเราไม่ได้ใช้งานเขาซ้อนเรือเราก็เอาโคนขึ้นมากันโยกม้ามาแล้วนะครับทางด้านปีกซ้าย ตอนนี้ กินตัดเข้าไปครับนะครับ ให้สีดำได้เบี้ยคู่สมใจอยากแล้วก็โยนเม็ดขึ้นไปนะครับเพื่อทำลายนะครับ โครงสร้างเบี้ยนะครับเบี้ยคู่นะครับ ถ้าเขากินเข้ามาแล้วก็ใช้โคนกินเราจะได้แท่นนะครับเห็นไหมครับ เอาเรือมา กดโคน กดโคนต่อเรือทิ้งดีไหม ปิดทางเรือก่อนครับเอาโคนไปปิดทางเรือไล่ม้า นะครับ โยกม้ามาจับกินโคนก็เอาเรือมาผูกนะครับ เอาเรือมาผูกเสร็จปุ๊บ ทีนี้คลองเรือไม่มีแล้วนะครับเรือถอยม้ากลับไปนะครับ มาจับเบี้ยจังหวะนี้เราต่อเรือเลยนะครับ ต่อเรือทิ้งไปหนึ่งลำนะครับ ต่อเรือทิ้งไปหนึ่งลำเพื่อลดอนุภาพนะครับลดอนุภาพ การโจมตีนะครับของสีดำนะครับ สีดำมีม้า2ตัวนะครับแต่ไก่เก้าฟ้ามีโคน2ตัวโยกม้ามาจับกินเบี้ยเราก็ดึงเรือนะครับขึ้นไปผูก นะครับเดินเรือเหมือนเบี้ยนะครับ จะดันเบี้ยขึ้นมาครับเรือตำแหน่งนี้เราก็เอาโคนไปรับนะครับ แล้วก็กดดันม้านะครับ ถ้าไม่หนีไก่เก้าฟ้ากินเลยนะครับ โยกม้าขึ้นไป โยกม้า ถอยลงไปสีดำกินเลยครับนะครับ ผู้เล่นท่านนี้เขา จะใช้เชิงเบี้ยนะครับคือจะเน้นเอาเบี้ยนอกกินเข้าในนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็กล้าประเมินได้เลยครับว่าเอาเบี้ยนอกกินเข้าในแน่นอน นะครับกินเข้าในแล้วก็ถอยโคนมายืนแท่นครับยืนบ่อนะครับ ตอนนี้เราก็จะหมุนนะครับหมุนม้าพยายามหมุนม้าเนี่ยมายืนแทนตำแหน่งเรือนะครับ แล้วเราก็เอาเรือออกมาใช้งานนะครับจังหวะนี้หมุนม้าครับนะครับ ถ้าเขาเอาเรือมาลุกเราเอาเรือ ปิดเลยนะครับต่อเรือเอาขุนมาแทนนะครับขุนมาก็ ขุนม้าขึ้นไปยืนนะครับจับกินเบี้ย ถอยขุนก่อนดีครับขยับขุนออกมาทางด้านขวาป้องกันนะครับป้องกันเรือของสีดำออกคลอง ถอยโคนมา โยกม้าขึ้นไปครับโยกม้าขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะหมุนม้าลงมานะครับมายืนแท่นครับจับกินเบี้ยริมนะครับ จับกินเบี้ยทั้งสองตัวนะครับ เราใช้เอาเรือออกมาใช้งานครับเอาเรือมาใช้งานเอาม้ามาก่อนครับเอาโคนมาเอาเรือกดนะครับ เอาเรือกดตำแหน่งนี้นะครับขุนหลบก็ยกม้าขึ้นไปจับกินเบี้ย นะครับถ้าไม่ผูกเราจะกินนะครับ ยกม้าไปเรามาจะม้ากินเขาเอาเรือมาไล่หรือเปล่าครับเอาม้ากินไปก่อนนะครับ ปักโคนมาต่อ ปักโคนมาต่อไม่เอาครับโคนตัวนี้เราเก่งกว่านะครับ เอาโคน รุกนะครับลุกไปหนึ่งทีนะครับฉีกออกมาทางด้านปีกซ้ายนะครับ ขุนคงไม่หลบมาตากดแน่นอนนะครับต้องหลบไปข้างม้านะครับ ฝั่งซ้ายนะครับอ่ะลุกไปก่อนครับ นะครับ ถ้าหลบไปอยู่หน้าโคนเราจะโยกม้ามายืนแท่นนะครับ เพื่อหลอกนะครับ วางศอกไว้ครับหลอกให้สีดำต้องปักเบี้ยมาใส่เรือกับม้านะครับ เอาถอยม้ากลับมานะครับเขาปักเบี้ยมานะครับเราจะเอาโคนกินครับแล้วก็เอาม้าไปลุกคาดกินคืนนะครับ เราก็จะได้เบี้ยฟรีหนึ่งตัวนะครับ ตำแหน่งนี้เป็นการวางศอกนะครับ สีดำก็คงปักเบี้ยมาก็กะว่าเอาโคนเราโคนกินก็เอาโคนมากินแล้วก็จับกินม้ากับเรือเรานะครับเห็นไหมครับ โดน ต้องกลลวงนะครับเอาโคนกินเข้าไปครับ โคนดำกินมาก็เอาม้าไปลุกเลยครับได้โคนหนึ่งตัวนะครับ ติดม้าก็ถอยกลับมากินโคนครับ กินโคนเรียบร้อยครับ ตำแหน่งต่อไป เดี๋ยวเราจะเอาม้ามายืนหน้าเบี้ยนะครับมายืนตรงตำแหน่งหน้าเบี้ยดำนะครับที่ตำแหน่งคอควาย3อ้าวเรือมาจะส่งเบี้ยมาหงายนะครับไม่ได้ครับ ถอยม้ากลับมาก่อนนะครับ เราตั้งใจอยู่แล้วว่าจะ มายืนแท่นครับถ้าขุนขึ้นมานะครับติดเบี้ยเราก็เอาม้าลุกนะครับไม่สามารถมากินเบี้ยริมเราได้นะครับ ถอยม้ากลับมานะครับ ตอนนี้ม้าของสีดำก็ค่อนข้างที่จะเดินยากนะครับ โยกมาครับไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ก็เอาม้าไปกันครับเอาม้าไปยืนแท่นครับกันตาม้าด้วยนะครับ ตาต่อไปเราอาจจะดึงเรือขึ้นไปหนึ่งตานะครับหรือไปไล่ม้าก่อนนะครับ จังหวะนี้เราลุกไม่ได้นะครับเพราะว่าสีดำจะใช้เรือปิดนะครับ ให้เราได้กินเบี้ยนะครับเบี้ยจุดอ่อนของสีดำตัวนี้ก่อนนะครับจังหวะนี้ได้ลุกหนึ่งที ตก8นะครับตก7ไปเลยนะครับตกแถวล่างนะครับ ตีเบี้ยคู่ขึ้นไปก่อนนะครับ เอาขุนมาจังหวะนี้ลุกได้แล้วครับ ลุกเข้าไป นะครับ ถอยกลับไป เรานิ่งก่อนนะครับเราก็เดินเบี้ยครับเบี้ยริมขึ้นไป นะครับ เพื่อให้ม้าของสีดำเนี่ยขยายตัวได้ยากนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไป ก็เสริมตัวหมากอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อเรือเรายังไม่กินนะครับเรือเรายังเก่งอยู่จังหวะนี้เราถอยกลับมาจับเบี้ยนะครับ เพื่อไม่ให้เรือของสีดำได้ใช้งานครับ ยกม้ามาไล่ก็ขยับมานะครับด้านข้างหนึ่งตานะครับ ม้าดำค่อนข้างจะเดินยากนะครับขาหักนะครับเราพยายาม หักขาม้านะครับจังหวะนี้ไล่เรือครับดันเบี้ยไปไล่เรือนะครับ ถ้าเรากินเบี้ยดำตัวนี้ได้เมื่อไหร่เราก็จะหาเรื่องนะครับ วางแผนต่อเรือไม่กินครับต่อเรือตอนนี้ยังไม่ได้นะครับเราต้องกินเบี้ยก่อนนะครับกินเบี้ยรุกไปหนึ่งทีนะครับ จังหวะนี้ เราก็จะเอาเรือมาต่อเรือนะครับ เสริมขุนขึ้นไปนะครับเราจะใช้ ขุนมาต่อเอาขุนมาช่วยนะครับในการต่อเรือขยับขึ้นไปครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ทาง YouTube และ TikTok ด้วยนะครับ ก็ผู้ต่อสู้ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับสวัสดีครับ